อันจะเป็นสิริมงคลแก่วัดสถานที่สืบไป ตอน หยั่งรู้ความคิดของคณะสายทานธรรม จากการบันทึกของคณะสายทานธรรมได้บันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ไปปฏิบัติภาวนาหลายครั้งที่วัดป่าห้วยขุม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมเป็นผู้ดูแลสถานธรรมแห่งนี้ หลายต่อหลายครั้งที่ข้าพเจ้าเกิดความอัศจรรย์ใจเหลือเกินในญาณหยั่งรู้ขององค์หลวงพ่อ ความเมตตาที่ประมาณไม่ได้ของท่าน ก่อให้เกิดความอบอุ่นใจอย่างล้นพ้นสุดที่จะพรรณนาได้ ตลอดระยะเวลาที่ได้สัมผัสกับเมตตาธรรมของหลวงพ่อนั้น ท่านไม่ได้สอนก็เหมือนสอน สอนด้วยปฏิปทาที่งดงาม และเด็ดเดี่ยวขององค์ท่านเอง ยากที่จะหาพระในปัจจุบัน ปฏิบัติตามได้ ท่านไม่ดุก็เหมือนดุ ดุให้กับกิเลสที่นอนนิ่งอยู่ในใจเราไม่รู้กี่แสนกี่ล้านภพชาติ จนเรารู้สึกว่ามันคือเรา เราคือมัน การได้มีโอกาสอยู่ใกล้กับองค์หลวงพ่อ ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่แย่เอามากๆ แย่เสียจนขนาดที่ว่ากลัวใจของตัวเอง ไปเลยทีเดียว ด้วยความเคยชินของจิตนี้เอง ในการฟุ้งซ่านไปในการคิด ทำให้ข้าพเจ้าได้สัมผัสถึงจิตอัศจรรย์ขององค์หลวงพ่อหลายครั้ง เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักคือ ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ลงไปเดินเล่นที่น้ำตกเล็กๆตรงข้างบ้านพักโยม ข้าพเจ้ามองเห็นทางระบายน้ำทิ้ง ซึ่งทำไว้สำหรับระบายน้ำเสียจากโรงครัวและโรงห้องน้ำ ไม่ว่าเศษอาหารหรือน้ำเสียใดๆก็จะไหลลงสู่ลำธารเล็กๆโดยตรง ข้าพเจ้าจึงคิดว่าหลวงพ่อน่าจะทำถังบำบัดน้ำเสียนะ เพราะน้ำเสียไหลลงไปที่ลำธารเลย คนที่อยู่ข้างล่างไปก็จะได้กินน้ำใช้ที่ไม่สะอาด แล้วจิตก็พุ่งไปคิดถึงเรื่องอื่นๆต่อไปไม่หยุดหย่อน ตกตอนเย็นวันนั้น ข้าพเจ้าก็ออกไปเดินเล่นอีกที่แถวบ้านพักญาติโยมหลังนั้น หลังหนึ่ง ตรงนั้นอยู่ใกล้กับบริเวณตลิ่งพอดี ข้างๆกันนั้นมีฝ้ายเล็กๆ ซึ่งหลวงพ่อขึ้นมาโหสิกรรมค่ะ ที่ตรงนั้นอยู่ใกล้กับบริเวณตลิ่งพอดี ข้างๆกันนั้นมีฝ้ายเล็กๆ ซึ่งหลวงพ่อกั้นขึ้นมาไว้เพื่อเก็บกักน้ำสำหรับใช้ภายในวัด ที่ตรงบริเวณที่ตรงนั้นเวลาหน้าน้ำ น้ำจะแรงมาก แรงเสียจนพัดเอาตลิ่งข้างบ้านพักหลังนั้นเว้าแหว่งเข้าไปมาก ข้าพเจ้าจึงคิดอีกว่า หลวงพ่อที่ตรงนี้จะทำยังไงดีเนี่ย น้ำมันเซาะตลิ่งพังใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้ว หรือว่าเราจะไปบอกหลวงพ่อดีนะ อีกประมาณ สองถึงสาม วันต่อมา ข้าพเจ้าได้เดินทางตรงทางระบายน้ำที่เดิม ได้สังเกตเห็นเห็นช่างสองคนกำลังขุดดินข้างทางระบายน้ำนั้น ด้วยความสงสัยจึงเดินเข้าไปถามพี่แอ้ซึ่งมาเป็นโยมอุปถักช่วยหลวงพ่อที่วัดในหลายเรื่อง ได้ความว่าหลวงพ่อท่านจ้างให้ช่างมาทำถังบำบัดน้ำเสีย โดยจะทำเป็นบ่อน้ำซึมสามจุด ตรงห้องน้ำสองจุด และตรงโรงครัวอีกหนึ่งจุด เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังดังนั้นก็อัศจรรย์ใจยิ่งนัก แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร ติดใจอะไรมาก อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ และในวันนั้นเองท่านหลวงพ่อสายทองก็ได้ลงมาที่บ้านพักโยมตรงฝายกักน้ำ พูดคุยด้วยความเมตตากับโยมที่มาช่วยท่านทำงานที่วัด ส่วนมากท่านจะพูดเป็นภาษาอีสาน หรือหากต้องการจะพูดกับข้าพเจ้าหรือแฟนโดยตรงก็จะพูดเป็นภาษากลาง หลวงพ่อเล่าให้ฟังหลายต่อหลายเรื่อง จนมาถึงเรื่องบ่อบำบัดน้ำเสีย ท่านว่าน้ำเสียนี่มันไหลลงลำธารโดยตรง ก็เลยขุดบ่อแล้วเอาถังเข้าไปใส่ โดยใช้วิธีน้ำซึมลงไปในดินก็จะช่วยกรองน้ำได้ แล้วท่านก็พูดต่อว่า เดี๋ยวช่างเขาทำตรงนั้นเสร็จแล้ว หลวงพ่อก็จะให้มาเทคอนกรีตเป็นกำแพงตรงนี้ เพราะน้ำมันเซาะตลิ่งเข้ามามาก เดี๋ยวจะพัดเอาบ้านไปเสียก่อน แล้วหัวหน้าการไฟฟ้าจะเอาดินเข้ามาถมให้ จะได้ทำลานจอดรถตรงนี้ไปเลยทีเดียว ไม่รู้ต้องใช้กี่คันรถ แต่ไม่เป็นไร หัวหน้าการไฟฟ้าจะทำให้ฟรีๆ อันที่จริงหลวงพ่อคิดจะทำตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสสักที ตอนนี้ได้โอกาสแล้ว เมื่อได้ฟังดังนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกสะดุดใจทันทีได้แต่คิดอยู่ในใจว่า หนูรู้แล้วค่ะหลวงพ่อหนูจะพยายามพุทโธมากๆ อีกไม่กี่วันต่อมาตอนกลางคืนแฟนของข้าพเจ้าได้ได้บอกให้ออกไปซื้อยาสีฟันที่ในตลาดวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าก็บอกกับแฟนว่าไม่ต้องไปหรอกมันไกลเดี๋ยวให้มดขอหลวงพ่อเอาก็ได้ แล้วก็เข้านอนกันพอรุ่งเช้าข้าพเจ้ากลับลืมเสียสนิททั้งข้าพเจ้าและแฟนต่างๆ ต่างพากันทำหน้าที่ของตนเองไป โดยที่เขาได้ขึ้นไปช่วยหลวงพ่อก่อสร้างศาลารับแขกอยู่ข้างบน พอตอนบ่ายๆแฟนของข้าพเจ้าก็เดินเข้ามาที่บ้านพัก พร้อมกับยาสีฟันหลอดใหญ่หนึ่งหลอด แล้วก็พูดว่า เอ้า หลวงพ่อท่านให้ ข้าพเจ้าก็ชอบก็ถามว่า ไปขอหลวงพ่อมาหรือ เขาก็บอกว่า เปล่า หลวงพ่อท่านเอามาให้เอง ข้าพเจ้ายิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่จึงถามย้ำว่า แล้วไม่ได้บอกใครให้ไปขอหลวงพ่อหรือ เขาก็บอกอีกว่า เปล่า หลวงพ่อท่านเรียกพี่เข้าไปหา แล้วเอายาสีฟันมาให้พี่ ไม่กล้าขอหลวงพ่อหรอก นี่เป็นเพียงประสบการณ์ทางจิตบางเรื่องที่ข้าพเจ้าเกิดความอัศจรรย์ใจในญาณหยั่งรู้ขององค์หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม พระผู้เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาที่ยากจะโหสิกรรมค่ะ ที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟัง ตอนความปรารถนาในวัยเด็กของหลวงพ่อสายทอง ทุกวันนี้ต้องยอมรับกันว่า การดำเนินชีวิตของพระสงฆ์ในชีวิตในชีวิตสมณธรรม จะไม่มีการยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับผู้คนเลยนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะญาติโยมคือผู้ถวายปัจจัยสี่ ฉะนั้นบทบาทของพระภิกษุจำเป็นต้องเกื้อหนุนเกื้อกูลอนุเคราะห์ สิ่งอันพึงปรารถนาให้แก่ชาวโลกโดยไม่ผิดศีลธรรม หลวงพ่อสายทองนับตั้งแต่เด็กท่านได้ตั้งความปรารถนาแห่งจิตไว้ว่า เราจะเป็นเทพเจ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ นั่นคือความปรารถนาตั้งแต่เด็ก จนมีโอกาสบวชเป็นพระภิกษุ และปฏิบัติธรรมภาวนาจนได้หลักจิตหลักใจให้ตนเอง แล้วท่านยังได้เป็นหลักพึ่งพิงแก่หลายๆชีวิต หลายท่านในปัญหาสารพันของผู้คนและได้เดินทางเข้ามาขอรับเมตตาบารมีจากท่าน อาทิ บางคนแต่งงานมาหลายปีก็ไม่มีลูก ก็พากันเดินทางมาขอเมตตาบารมีจากหลวงพ่อสายทอง ท่านก็แนะนำสามีภรรยาคู่นั้นไปจุดธูปอธิษฐานกับพระพุทธรูปปางคันธารราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ซึ่งมีองค์จำลองอยู่ข้างในเป็นทองคำแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างในประดิษฐานอยู่ในศาลาของวัด ต่อมาไม่นานก็ได้มีบุตรสมใจปรารถนา ลูกเกิดมาก็ล้วนแต่หน้าตาดี อย่างหมอจ๋า แต่งงานมาและไม่มีบุตรสักที มากราบหลวงพ่อสายทองท่านก็บอกว่าอีกแปดปีจึงจะมีลูก ตลอดเวลาได้มีไม่ได้มีการคุมกำเนิดใดๆ ก็ไม่มีลูกสักที พอครบปีที่แปดก็ปรากฏว่าได้ลูกชายจริงๆ หน้าตาน่ารักน่าชัง จึงได้ยกเด็กคนนี้ถวายเป็นลูกหลวงพ่ออ่ะพอใครเห็นก็บอกว่าลูกหลวงพ่อ ลูกหลวงพ่อ อย่างมีคุณครูสาวท่านหนึ่ง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด มีฐานะครอบครัวดีมาก แต่ก็มีครอบ แต่ก็มีข่าวทุกข์ โหสิกรรมค่ะ แต่ก็มีความทุกข์เนื่องเพราะไม่มีใครกล้ามาคบหาเพื่อแต่งงานด้วย อายุก็มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เมื่อทุกข์ใจไม่ทราบจะปรึกษาใคร จึงได้เดินทางมากราบเรียนให้หลวงพ่อสายทองรับทราบ ท่านก็พิจารณาให้ด้วยความทราบในจิต หากเขาอยากได้สามีเร็วๆต้องไปเปลี่ยนชื่อ ท่านจึงแนะนำไปอย่างนั้น แล้วหลังจากนั้นได้มีหนุ่มหนุ่มทั้งครูตำรวจเข้ามาจีบ จนไม่รู้จะเลือกใครดีในที่สุด ต่อมาคุณครูสาวนั้นก็ได้แต่งงานสมใจ พอรุ่งเช้าหลังจากแต่งงานแล้ว ขณะนั้นหลวงพ่อกำลังเล่าเรื่องราวของคุณครูผู้นี้ให้ได้รับทราบถึงเรื่องที่มาขอเมตตาจากท่าน ขณะนั้นเองคุณครูที่เพิ่งเป็นเจ้าสาวหมาดๆได้เดินทางมาถึงศาลาที่หลวงพ่อนั่งรับแขกพอดี ผู้เขียนกำลังสนทนาอยู่กับหลวงพ่อ ท่านก็กำลังเล่าเรื่องทุกข์ของครูสาวคนนี้ให้ฟังพอดี กับคุณครูสาวคนนี้นั้น พร้อมกับแฟนหนุ่มเดินทางเข้ามาในศาลารับแขก หลวงพ่อสายทองจึงถาม เป็นอย่างไรล่ะนางได้แต่งงานหรือยัง คุณครูสาวตอบ เพิ่งแต่งเมื่อวานนี้ค่ะหลวงพ่อ ตอบแบบเอียงอาย หรือแม้กระทั่งในครั้งหนึ่งวันนั้น อดีตผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ได้เข้ามากราบขอบารมีหลวงพ่อสายทองที่ลงสมัครในเขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์คอนสาร แทบทุกผู้สมัครท่านก็ไม่ทราบจะช่วยเหลืออย่างไร ทั้งสี่คนที่มาขอเมตตาท่านให้ช่วยเหลือ พอดีวันนั้นผู้เขียนเดินทางไปเยี่ยมหลวงพ่อสายทองที่วัด ขณะกำลังสนทนาอยู่นั้นหลวงพ่อสายทองก็ได้พูดว่า ผู้สมัครสสในเขตอำเภอคอนสารเกษตรสมบูรณ์นี้ ศรคมจะได้เป็น เนื่องเพราะเขามีบุญตั้งแต่เป็นเด็ก เป็นเด็กวัด อุปัฏฐากพระมาก่อน บารมีตัวนี้แหละจะช่วยเหลือเขาได้เป็นสส ผู้เขียนก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดของหลวงพ่อสายทองเท่าใดนัก แต่พอถึงวันเลือกตั้งสสปรากฏว่าผู้สมัครท่านหนึ่งได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง ทิ้งห่างที่สองคือ นายศรคม ลือชา มากกว่าหมื่นคะแนน แต่ต่อมาปรากฏว่าผู้สมัครท่านนั้นที่ชนะที่หนึ่งกลับไม่ได้รับรองการเป็นสสจากคณะกกต.แต่กลับถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง โดนใบแดงจึงต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ อดีตปลัดอำเภอที่ลาออกมาสมัครสสนาม ศรคม ลือชา ได้เป็นผู้ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง และเมื่อทางคณะกรรมการเลือกตั้งประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง นายศรคม ลือชา ก็ได้เป็นสสติดต่อกันสองสมัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมดังคำกล่าวไว้ของหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม มีในบางครั้งที่หลวงพ่อสายทองกล่าวพยากรณ์ผิดพลาดไปบ้าง และท่านก็ได้เหตุผลในการพิจารณาลักษณะนี้ ของหลวงพ่อสายทองมีความผิดพลาดได้ไหม หลวงพ่อสายทองกล่าวให้ทราบ ย่อมเป็นไปได้ เพราะพิจารณากลั่นกรองไม่ละเอียดไม่แยบยลถึงสภาวะสิ่งแวดล้อมอื่นๆประกอบ กราบอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านหลวงปู่สายทองเตชะธัมโมด้วยเสียงเกล้าเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ของพระพุทธเจ้าแท้จริง ขององค์ท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมแท้จริง ขอท่านหลวงปู่สายทองเตชะธัมโมองค์แท้จริง ขอท่านพระอรหันต์สมัยพุทธกาลจนถึงภพชาติปัจจุบันนี้องค์แท้จริง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งแท้จริง ได้โปรดประทานพรวิเศษที่สุดและดีที่สุด ให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ อย่างมหัศจรรย์ทันใจปาฏิหาริย์ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข คิดดีพูดดีทำดีเจริญทางโลกทางธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมได้เสรีภาพพ้นชนีทั่วหน้ากันนะเจ้าค่ะ ค่ะหนูขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะเจ้าค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะเจ้าค่ะ หนูขอแบ่งคลิปนี้ประมาณ สามสี่ คลิปนะเจ้าค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และขอบพระคุณท่านอาวุโสกามินที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่ยังกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ ซึ่งเป็นกำลังใจเป็นพลังใจ ทำให้หนูซาบซึ้งใจและมีพลังใจมีความสุขในการทำคลิปต่อไปมากๆเลยเจ้าค่ะ และขอท่านยังกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์อีกให้หนูอีกเรื่อยๆนะเจ้าค่ะ และถ้ามีโฆษณาเข้ามาในช่องของหนู ขอท่านอาวุโสกามินที่น่ารักอย่าได้กดข้ามนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูในการคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะกราบอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ และกราบขอบพระคุณที่มาหนังสือ เมตตาบารมีพระแท้ชาติสิ้นพรหมจรรย์จด ของหลวงปู่สายทองเตชะธัมโม ของท่านอาวุโสกัลยาณมิตรท่านภันธกานต์ กิมทองโจ ที่ให้หนูได้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานมาณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ อนุโมทนาสาธุ ขอบพระคุณมากนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ